มามามาพี่ชันชัย มาพี่มา แม่ผู้ใหญ่เรียกเอาอะไรที่รถ มามามา เฮ้ยอะไรเนาะ รถพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ น้องแมงเต่าทอง
มากครับนี่ครับ
อะไรเอ่ย
ซี เอฟ ซี
เรียกเอาอะไรคะ
นะครับแม่ผู้ใหญ่
ของหวานเหรอคะแม่ผู้ใหญ่
จ้านี่ก็คือมะขามกวนนะคะ
อุ้ย
ของแม่เมย์ด้วยค่ะ
มะขามกวนนะคะ อุ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะนี่คือห้าเราค่ะก็สิบบาทค่ะ
คนละกี่อันคะ
สองอัน
คนละ
เอาไปให้แม่
คนละสองอันนะคะ มะขามกวนค่ะ จาก เอฟ ซี ที่ไหนคะแม่ผู้ใหญ่
จากแม่เมย์ค่ะ
แม่เมย์ขอบคุณค่ะมะขามกวนนะคะ
ขอบคุณแม่เมย์
ขอบคุณแม่เมย์นะคะ
ยูทูบเบอร์แล้วนะครับ
ค่ะ มะขามกวน
เพื่อนๆทำไมมาเอา
พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่นะคะนำมะขามกวนของคุณเมย์มาฝากนะคะ
อวยพรให้เพื่อนด้วยค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยกาแฟกรอบได้เปิดไหมคะ
เอฟ ซี
ไม่ได้เปิดนะครับวันนี้
ใครยังไม่ได้ก็เอาเลยจะเอาถุงนี้ได้ถุงทำไมไม่ใส่คะ
ใจอย่าแกล้งกันสิ
หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดค่ะ
ขอบคุณค่ะภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณแม่เมย์
มะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวอมหวานค่ะแล้วก็อร่อยพอดีกินเลยค่ะไม่หวานเกินไป
จะไปม่องข้าว
ข้าวได้เลยนะคะ
ใครเป็นคนกวนร้อนๆบอกขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มีคนทำอยู่
มีคนทำอยู่ไม่ใช่ปะ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับมะขามกวนนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคา ที่อยู่ในที่บริเวณนี้นะคะให้โชคให้ลาภแก่ลูก แก่ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังด้วยเถิด